มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนของไทยนะครับซึ่งจะมาแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ บี ซึ่งเราใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล่าสุดนะครับนิตยสาร The War Zone นะครับซึ่งเป็นนิตยสารด้านสงครามซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ทั่วโลกนะครับก็ได้ รายงานข่าวเรื่องนี้นะครับพร้อมทั้งทั้งวิเคราะห์เรื่องของการซื้อกริพเพนฝูงใหม่ของไทยนะครับซึ่งไทยนั้นเลือกเทคโนโลยีของสวีเดนนะครับจากบริษัทซาบ โดยเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้นะครับจะมาแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ บี ซึ่งไทยนั้นใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิตยสาร The War Zone นะครับได้มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุการเลือกกริพเพนไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นเรื่องของการที่บอกว่าไทยนั้นตัดสินใจใช้เทคโนโลยีของกริพเพนนะครับในการพัฒนากองทัพอากาศในส่วนของเครื่องบินขับไล่นะครับจากข้อเสนอที่น่าสนใจและการพัฒนานี้นะครับก็มาจากความจำเป็นนะครับในเรื่องของการที่จะต้องป้องกันนะครับเหตุการณ์ที่มีการลุกล้ำน่านฟ้าของ ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเกิดจากกรณีสงครามกลางเมืองซึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชัดเจน นะครับในขณะเดียวกันก็เรานั้นจะลดอิทธิพลนะครับในเรื่องของการที่ จะเข้ามาในเรื่องของอาวุธนะครับทั้งของมหาอำนาจในส่วนของอเมริกาและก็จีนด้วยนะครับเราก็หันไปซื้ออาวุธจากสวีเดนนะครับซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้นั้นก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ใน นาโต้ ทั่วไปนะครับ ในขณะที่ปัจจัยที่นิตยสาร The War Zone นั้นให้น้ำหนักนะครับบอกว่าปัจจัยจากเมียนมานั้นก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศของเมียนมานั้นตอนนี้นั้นมีการใช้การทิ้งระเบิดนะครับแล้วก็ใช้เครื่องบินที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนและก็รัสเซียนะครับในการต่อสู้กับ ชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเทคโนโลยีที่มีการใช้นั้นนอกจาก มิก ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินที่กองทัพอากาศของเมียนมานั้นมีอยู่นะครับยังได้รับการสนับสนุนบางส่วนนะครับซึ่งในรายงานนี้อ้างว่ามีการสนับสนุนเครื่องบินที่ทันสมัยนะครับอย่างเช่น ซุคฮอย เอส โอ สามสิบ นะครับจากรัสเซียแล้วก็ เอฟ ที จี สองพัน จี เอส นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินจาก ยุทธศาสตร์นะครับที่จะมาใช้ในเรื่องของสงครามนี้ด้วยนะครับในขณะที่กองทัพของเมียนมาเองนะครับเคยปราบชนกลุ่มน้อยก็คือคาชินคาเลนคาเลนนี่นะครับแล้วก็ บริเวณรัฐฉานด้วยนะครับก็มีการใช้เครื่องบินมิก สองร้อยเก้า จี เนี่ยซึ่งได้เกิดเหตุการณ์โจมตีชนกลุ่มน้อยนะครับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของไทยซึ่งขณะนั้นนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเหตุการณ์นี้ กองทัพนั้นตอบสนองนั้นช้าเกินไปนะครับแล้วก็ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับก็หลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามแล้วก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการที่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นมีสงครามอยู่นะครับมีอากาศยาน ที่ใช้เป็นอาวุธนะครับแล้วก็อาจจะลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของไทยนั้นทำให้ไทยนั้นจะต้องมีการเตรียมพร้อมเรื่องกองทัพอากาศมากขึ้นนะครับแล้วก็การตัดสินใจเลือก กริพเพน อี เอฟ นะครับก็เหมาะสมกับภารกิจในการที่จะ ใช้ในการปกป้องน่านฟ้าของไทยด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับนิตยสาร The War Zone นั้นวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าในเรื่องของปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้การตัดสินใจเลือก กริพเพน อี เอฟ นะครับถือว่าเป็นการสร้างสมดุลทางการทูตเชิงป้องกันนะครับหรือว่า Defensive Diplomacy ของไทยซึ่งไทยนั้นเลือกเทคโนโลยีจากสวีเดนนะครับทำให้ในเรื่องของการถ่วงดุลระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน ก็สามารถที่จะทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับสอดคล้องกับในเรื่องของเอ่อที่ผ่านมานะครับไทยนั้นก็มีการหันไปซ้อมรบกับจีนมากขึ้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของการซื้ออาวุธจากจีนมากขึ้นด้วยนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า ไทยนะครับเลือกกริพเพนมานะครับแทนที่ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าในรายงานฉบับนี้ก็ระบุว่าสหรัฐอเมริกานั้นเคยห้ามไทยนะครับไม่ใช่ไม่ให้ใช้ เอฟ สิบหก และ เอฟ ห้า นะครับในการซ้อมรบร่วมกับจีนนะครับซึ่งไทยนั้นมีการฝึก Falcon Strike ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งเป็นการซ้อมรบระหว่างกองทัพไทยและก็จีน เป็นที่น่าสังเกตนะครับการทูตเชิงป้องกันของไทยนั้นนะครับได้พัฒนามาจากการทูตยุคเดิมนะครับซึ่งเป็นการทูตยุคไผ่ลู่ลมซึ่งก็ถือว่าเป็นการรักษาสมดุลนะครับระหว่างชาติมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาและก็จีนนะครับที่เข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ได้มากยิ่งขึ้น นะครับการซื้ออาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับโดยไม่ได้พึ่งพามหาอำนาจทั้งสองประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลนะครับมากกว่าที่จะพึ่งพาพันธมิตรฝ่ายเดียว ในขณะที่มุมมองนะครับอาจารย์ด้านความมั่นคงนะครับของประเทศไทยที่มีการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับอาจารย์สุรชาติบำรุงสุข นั้นก็แนะนำนะครับให้รัฐบาลนั้นชะลอเรื่องของการซื้อเครื่องบินรบ กริพเพน อี เอฟ ไปก่อนนะครับเพราะว่าในขณะนี้นะครับก็มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะครับภาระหนี้สาธารณะที่สูง แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างน้ำท่วมด้วยนะครับอาจารย์สุรชาติก็แนะนำว่าไทยนั้นควรเอางบประมาณมาใช้ในส่วนนี้ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างจากนักวิชาการนะครับอย่างไรก็ตามต้องรอดูนะครับว่าในเรื่องของการอนุมัติซื้อเครื่องบินกริพเพนนะครับหลังจากที่กองทัพอากาศนั้นตัดสินใจประกาศว่าเลือกกริพเพนนะครับไม่ได้เลือกบริษัท Lockheed Martin ที่เสนอขาย เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ จากสหรัฐให้นะครับ เรื่องนี้นะครับพอถึงที่สุดแล้วเข้าครม.นะครับจะมีข้อสรุปเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะติดตามข่าวเรื่องนี้นะครับมานำเสนอนะครับเพราะถือว่าเป็นการสั่งซื้อเครื่องบินล็อตใหญ่นะครับที่จะเสริมสร้างเขี้ยวเล็บในเรื่องของกองทัพอากาศของไทยนะครับหลังจากที่เราไม่ได้มีการซื้อเครื่องบินขับไล่มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับเรื่องนี้ในที่สุดแล้วนะครับพอเข้าที่ประชุมครม.เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันอีกทีนึงนะครับว่า จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่นะครับแล้วรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆจะเป็นยังไงคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วครับ ส่วนรายละเอียดเบื้องต้นที่ออกมานะครับการซื้อเครื่องบินกริพเพนนะครับจะใช้งบประมาณประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับโดยมีราคาต่อลำนั้นประมาณลำละ สามพัน ล้านบาท อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก